Hit weakpoints with a Pickaxe เพื่อนๆจะต้องใช้ pickaxe ทำการตีวัตถุอะไรก็ได้ในเกมนะคะ โดยเราจะต้องตีไปยัง weak points weak points เนี่ยมันก็คือจุดที่เป็นสีฟ้าๆ ปกติแล้ว pickaxe เนี่ยจะตีวัตถุได้ครั้งละ ห้าสิบ หน่วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตีไปตรงจุดฟ้าๆของวัตถุเนี่ยมันจะโดนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยเลย การที่เวลาเราตีวัตถุอะไรก็ได้ในเกมนะคะ weak point เนี่ยมันจะเกิดมาแบบสุ่มไปซ้ายบ้างขวาบ้าง ถ้าหากว่าต้องการให้มันตีง่ายๆได้ weak point ทุกครั้งนะคะ เพื่อนๆก็ยื่นหน้าไปให้ติดวัตถุที่สุดนะคะ แล้วก็ทำการตีนะคะ weak point เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงกลาง ทำให้เราตีได้ง่ายค่ะ แต่อันนี้ก็เดี๋ยวดูใหม่นะคะ ใส่จะหันหน้าเข้ากำแพง อ่า อันนี้มันจะต้องเป็นจุดที่สัมผัสกับเราอะค่ะ ถ้าเกิดเป็นหน้าต่างเมื่อกี้มันจะแบบเป็นเว้าๆไปนิดนึง เห็นไหมคะ ตอนที่เรายื่นหน้าเอาตัวแบบติดกำแพงเนี่ย มันจะขึ้นมากลางๆตลอดเลย